เลย คราวหลังจะเป็นแบบนี้นะรู้ไหม
นะ ดียัง ง้ออยู่นี่ไงเอา เนี่ยดูอย่างคู่นั้นเขาจะ จะหอมกัน เนี่ย
นาราชัยนี่นะ
โอ้ยอดหญิง ขวัญยิ่ง เมือง เจ้าจะโกรธแค้นเคืองที่ไปด้วยเรื่อง ไหนได้กัน ที่อุตส่าห์มางอแต่งอสักนิดนอนนาน
โหดยิ่งอีก
ยิ้มหน่อย จอมฝันขอให้ดีกันเถิดนะชื่นใจ
อย่ามาง้อ ขอคืนดี จะไม่เชื่อวันที่เขาพอกันทีนับแต่นี้ต่อไป จุดธูปกลางเดินสาบานรักคู่เป็นใหญ่ แม้เกิดชาติไหนขอให้ห่างไกลใจร้อยพันยา
ไม่สนใจเลย ขอน้องจงแค่ จะละแวงสิ่งใดแล้วนะ
แม่หน้าหยิก
ขาอยู่ที่
ดูสิทำเป็นหน้าตาย
โปรดจงคืนดี
ฉันดีด้วยง่ายๆ
งั้นพี่ขอตายใจร้าย
ฉันตายเสียได้ก็ดี
ถ้าอย่างนั้นน้องมองหน้าพี่เจ้าไม่เมตตาขอลาพี่
จะลาน้องไปไหน
ไม่รู้ไม่ถึง
ไปไปก็ไป
งั้นพี่ไปโจทย์นะ
น้ำคงไม่ไหลกลับ
ไปให้รถไฟทับ
อุ้ยทำแล้วเสียวใจ
ผูกคอใต้ต้นไม้ใหญ่
เลือกตายเสียให้ดีๆต้นไหนดี
ถ้าพี่ดื่มยาพิษ
คิดมันกันนิดหน่อย
เอามีเชือดพ่อหอย
ใจน้อยจริงนะพี
ก็อ่ยากให้รักพี่พี่จึงต้องขอลา
อุ้ยน่าสงสาร งั้นพี่ อภัยให้พี่
ยิ้มนี้คน ถ้าน้องไม่แน่กาย พี่ขอตาย แนบตัก นางเออ
ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ ทั้งสองบอกรักกันด้วยสายตาและความรู้สึก
แต่ยังไม่มาเลยแล้ว
วาสนาและบุญนำ
ไปจ้า
อ่า
เฮ้ยตลกเนี่ยตลกทำท่าตลก
เอ๊ะล็อกเล่นนะ
ทำท่าตลก
น่ารัก
งั้นพี่ไปโดด
เฮ้ยไม่เอา ไปทำไม น่ากลัว
น้ำคงไม่ไหลกลับ
ไปที่ไปที่ไปเลยนะน้ำกำลังเคี่ยวไปที่
ไปให้รถไฟทับ
ไม่อะ ไม่ให้รถไฟทำไม
ปุยทับแล้วเสียใจผูกคอใจต้นไม้ใหญ่
ไปที่หน้าเชือกโลไม่กี่บาทแล้วเอาติ เอาติ ไปหาไปใส่ตัด
งั้นพี่ดื่ม
ไป
งั้นพี่ดื่มยาพี่
เอาไหมเรากูซื้อให้ก็โหลกไฟเอาป่ะ ขวดไม่เท่าไรแล้ว
เอามีดเทียดคอ
ไอ้เหี้ยมีดมา
เฮ้ย กูร้องเพลง
ไปตายไปไอ้ผายลำไรจัง
มึงต้องง้ออย่างเขาเดียว
หลายอย่างจังไปกูกูตายกระโดดน้ำแล้ว ไม่ทำแซะ
ขอโทษทีนะครับ
ค่ะ
คุณลุงชื่ออะไรครับ
ลุงพ่อเต้
เอ้า ไม่ใช่ลุงเหรอ
พี่สาวพี่สาว
ป้าป้า
ฮะ
พี่
พี่อ่ะ
พี่เหรอ
พี่สาว
หน้าแกกับพ่อกูอีก
อืมฉันเจรจา
หน้ามึงกับเจดีข้างโรงลิเกอะไรเก่ากันวะ
ไอ้จิ๊บหาย อืม
พี่เห็นแล้วนะพี่ขอจะเอา
พี่พูดปากพี่อะไรจังเลย เดี๋ยวลูกหลานก็มาอาบน้ำกูอีก
ชอบจังเลยครับ
ชอบเหรอ
สวย
เฮ้ยพูดอะไร
ถ้าสวยแบบนี้มันต้องชมกันหน่อยเลย
เฮ้ย นอนนอนเฮ้ยเอาไปเลยมันเอามันเฮ้ย
ไปนั่งไปไปนั่งไป
เฮ้ย
เดี๋ยวกูร้องคนเดียวไปนั่งไป กวนส้นตีนไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย
ก็มันเขิน
ไม่ต้องเขิน เขินที่อะไรเอาใครมาเปลี่ยนหน้ามาทุกวันมือขยันเอาผู้ชายมาอย่างเออพักเลย
ใครอ่ะ
ก็มึงอะ
ใครอ่ะ
เปลี่ยนหน้ามาเรื่อยคนนู้นมาคนนี้มา
น้อง
น้องเฮียนั่งขี่กันเลยในรถ บอกมีสอง
โอ้
บอกมีสองบอกเห็นนั่งคู่กันโอ้โห
หัดขับรถ
มึงนั่งคนละบอกก็ได้มึงจะไปนั่งขี่กันทำไมมึงจะขับยังไง
ก็มันไม่เป็นนั่น
เอามา
มันก็ต้องนั่งซ้อนกันงี้เองเนี่ย กอกเกียร์มันอยู่ใหญ่จิ๊บหายมึงใช่มือนี่เข้าเกียร์อะไรกัน
มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์มึงนั่งซ้อนได้ไงมันรถยนต์
อืมเด็กเขียนหนังสือต้องจับมือมึงอ่ะอืมคิดดูนะ
กูจะได้ร้องไหมเนี่ย
เอาร้องร้องไม่อยากฟังเสียง
วงดนตรีปี่พาทย์
เฮ้ย
เฮียอะไรแล้ว เฮ้ยให้ให้พ่อเป็นโขนไอ้ชิบหาย
ก็เรียกผิดพลาดนะ
กูเรียกมีภาพจะตกใจทำไม
ก็ชอบพี่อ่ะ
ขวัญอ่อนแต่อีเหี้ยหน้ามึงก็ขวัญเสียมากกูบอกเลย
เขาเขินเขาเขิน
โอ้ย หายชอบ
ไม่ต้องเขินนักหนาแล้วร้องบินเขินขนาดนี้
ก็ชอบพี่อ่ะ
กูเริ่มเกลียดมึงแล้วเนี่ย เขินบ่อยเขินถี่เหลือเกิน
คนชอบก็ไม่ได้
ผู้หญิงเหี้ยอะไรมีขนหน้าอกดกกว่ากูอีก
กูปลูก
ฮะ
กูปลูก
นี่เหี้ยขนหน้าอกไม่ใช่ต้นไม้ไปปลูก
ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้า
ว่างอ่ะน้องมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูช่องมวยดิเหี้ย โอ้ยตูดสิบห้าสิบห้า ขำอะไรขำอะไร
นี่กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ เหี้ย
หยอกหนูไง
ผัวกูให้กระจังมาตบกระจังเบี้ยวเลย
ใครให้มานะ
ผัว
ผัวให้มา
อืม
คนไหนวะ
โดนัท
ใคร
โดนัท
ไอ้โดนัทเนี่ย
อืม
รูปร่างมึงถังแตกก็หรูแล้วไอ้เหี้ยมึงต้องโดนัทหรอก ผมที่ถังแตกวะ
ปี่พาทย์บรรเลงเพลงเกี้ยวให้ผมหน่อย ดูเขาหวานกันขนาดไหนนะสองคู่นั้นน่ะ
เฮ้ย อย่ามาใกล้กูดิ
ทำไมอ่ะ
จมูกมึงจะมาเกี่ยวฟันกูเข้าทีห่า
เป็นช่างพูดช่างจา รู้อะไรไม่ได้เลย
รู้อะไรอ่ะกูยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเนี่ย
ฮะ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็บอกว่ารู้อะไรไม่ได้กูผิดเหรอ
อ้าวมึงบอกรู้อะไรไม่ได้รู้อะไรอ่ะ
เออไอ้เหี้ยคำพูดไม่น่ามีปัญหากันนะเนี่ย
ก็กู
เออนี่คนชอบกันนะเนี่ยพูดแค่นี้ไม่น่ามีเรื่องเออมึงจะเอาไงกับกูอ่ะ เออ
กูไม่ได้
ไอ้เจ๊ผายเขาก็พูดดีๆเนี่ย
กูรู้แล้วกูไม่ได้ว่าอะไรมึงแล้ว
ก็กูบอกว่ามึงรู้อะไรไม่ได้
เอาแล้วกูว่าอะไรมึงแล้ว
แล้วกูไม่พูดอะไรล่ะ ไอ้เจ๊หาย สันดาน
ก็กูยังไม่ได้ว่าอะไรมึงเลย
เออก็ไม่ว่าก็เงียบ เงียบ อีสัตว์
เกี่ยวกันซะหน่อย
เอา จะรออะไรแล้ว ขึ้นแค่
ดูนะ
กูก็ไม่ได้ไปฆ่าพ่อมึงตาย แต่มึงโกรธกู คือมึงมึงโกรธกูแล้วเงี้ย
ไม่ได้โกรธพูดกัน
ไม่ได้โกรธ
พี่น้องเราว่ามันคุยกันได้ก็อยู่คณะเดียวกันนั่น
พี่น้องกัน
เออ
มึงด่ากูไอ้สัส นี่
แม่มึงนี่มันล่ำไรนี่ไอ้จังไร
เอาขึ้นมาามเอ่ยเอ่ย งามนักเอ่ย เป็นหนักหนา ว่าดอกเอ่ย ว่าดอกเอ่ย เจ้าดอก ผักเปียผิวเจ้ามันตัวเฮีย อับเปรีย ลองชมกัน ว่า ดอกเอ่ย ว่าดอกเอ่ย เจ้าดอก ตำแย ผิวเจ้างามเหมือนตุ๊กแก อับเปรีย ได้จ้ะ
เจ้าดอกเอ๋ยเจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกแพงพวย หน้าพี่โลเหมือนหัวควาย
หัวมาแล้วกูไปแล้วต้องรีบปิดเลย เอากรอื่นดีกว่า
ฮะ
กรรวยพี่ไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบเหรอ
ขอเป็นกรลี
เอ้ยชอบได้ได้ เจ้าดอกเอ๋ยเจ้าดอกเอ๋ยเจ้าดอกมะลิ หน้าพี่แยะเหมือนอุ้ย
โอ้ยเฮียแย้มก็ได้เรียกแยะเลย ว่าดอกเอ้ย ว่าดอกเอ้ยโธ่เอ้ยนะอีดอกทอง ทวีชัยห้านี่ร้องไม่จบเลยนะท่อนสอง
ด่าทำไมอ่ะ
พี่หยอก
อย่าด่าดิ
อยากจะจูบแบบพระเอกเขามั้ง
เฮ้ย
พูดเฮียแล้วไหมเฮ้ย
เฮ้ยก็คนมันเขินนะมันตกใจผู้ชายขอหอมอ่ะเอ้ยไม่เคยนะไม่เคยนะเออเอาจริงเอาจริง
ขอ ขอหอมแบบพระเอก
เอาจริงไม่เคยเลย
นะ
อืม
ขอหอมแบบพระเอกได้ไหม
นี่
เดี๋ยวก่อนหอม
ฮะ
ขอเวลาห้านาที
ทำไมอ่ะ
เอาหน้าวิ่งชนตีนกูเลย กูส้นตีนมึงนะ หอมทีหนึ่ง
อืม
หอมแบบนางเอกพระเอก
ได้
ไข่ปิ้นโรมอน
ปินอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ ลงเรือมาอีหนูลงเรือมาก่อนลูก คลื่นมันแรงซัดจะดิอยู่ไม่สุข
ลีลาหน่อย
ไอ้เหี้ยมันยืนอยู่บนเรือโยกไม่หยุดเลย
โครงเนี่ย
เออโครง ไอ้เหี้ยคนที่ไหนเรียกโครง ล้มก็ล้มคนเดียวจะมาอยู่กูด้วยอีเหี้ย จะดันกูไปทำไมอ่ะ
ก็รักมึงไม่ดีไงจ๊ะ มึงก็ต้องรับกูที่กูตัวนิดเดียวเนี่ย
ตัวอะไรนะ
นิดเดียว
ตัวนิดเดียวมึงนี่มีปัญหาเรื่องภาษาไทยนะเรียนนะ
โอ้ย
ไปเรียนกับครูทอม
ไม่อ่ะ
แหม
นั่งคุยกันไปเรื่อย
มึงก็มานั่งดูเฉยเลยไม่ช่วย
น่าอิจฉาจัง
พี่ฉันอิจฉาจัง
เลย
เฮ้ยกูก็สนุกนะ
ตายตรงไหนเนี่ยคะ